ก่อนหน้านี้แม่ครัวมีประวัติยังไงต้นกำเนิดจากไหนอายุเท่าไหร่กัน นางอายุ 36 ปี เดิมทีแล้วเป็นขุนนาง แต่เพราะว่าพบเจอโจรสลัดในท้องทะเลทำให้เกิดมลทินจนไม่อาจกลับบ้านได้ นางมีความรู้มากแต่ว่าในจวนของแม่ทัพแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลย สิ่งเดียวที่นางทำเก่งก็คือการทำอาหาร ดังนั้นนางเลยรับหน้าที่แม่ครัว ครึ่งชั่วโมงต่อมา รายงาน ในบ้านของแม่ครัวซูซู ลูกชายของนางและลูกสาวของนางล้วนไม่มีใครอยู่เลย อีกทั้งบ้านของลูกสาวของนางก็ถูกไฟไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว ผู้ใดที่คิดจะสังหารแม่ทัพกันแน่ น่าจะเป็นนายน้อยโซเซียล เขาคือศัตรูที่เป็นคู่ปรับกับนายท่านมาโดยตลอด พวกเราจะเข้าไปเฝ้าเจ้าเมือง เรื่องแบบนี้จะปล่อยไปไม่ได้ ช่างเถอะ เรื่องนี้มันจบไปแล้วล่ะ ท่านจะปล่อยไปจริงๆงั้นหรือ แต่ว่านายท่าน ให้มาจบแค่นี้เถอะ ค่ะ นายท่านอาจจะทนไม่ไหวแน่ๆ นางกับโซเซียวนั้นโตมาด้วยกัน และถือว่าเขาเป็นน้องชายมาตลอด แม้น้องชายคนนี้จะชั่วช้าและสารเลวก็ตาม คุณหมอกับเซียนเซียนอยู่ต่อ คนอื่นออกไปได้แล้ว นายท่านครั้งนี้จะปล่อยไปอย่างนั้นหรือ โซเสี่ยวหน้าถ้าหากมีโอกาสคงจะลงมืออีกครั้งแน่ นายท่านทำกับเขาเหมือนน้องชาย แต่เขาทำกับนายท่านราวกับศัตรู อย่าพูดเลย หมอไม่ต้องสนว่าข้าจะตายหรือรอด แต่อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ข้าต้องมีการดวล ข้าจะผิดพลาดสัญญาไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ข้าแทบไม่อาจใช้ลมปราณแท้จริงได้เลย ไม่เช่นนั้นเส้นเลือดของข้าอาจจะแตก อีกอย่างเมื่อข้าลืมตาร่างกายของข้าก็หมุนไปหมด ราวกับข้าจะอาเจียนออกมาอย่างรุนแรง เจ้าพอมีวิธีใดบ้างที่ข้าสามารถผ่อนคลายชั่วคราว ตราบใดที่ข้ายืนได้ข้าก็จะสู้ได้ ร่างกายของเจ้ามาถึงจุดนี้แล้วยังอยากจะสู้อีกงั้นหรือ เจ้าจะสู้กับใคร จูหงเซ่ เป็นข่าวงั้นหรือ อัจฉริยะในวัยหนุ่มยอดฝีมืออันดับหนึ่ง เป็นการดวลหรือศึกแข่งขันกันแน่ ดวลเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีชีวิตและความตาย หากไปดวลด้วยสถานะแบบนี้มีหวังได้ตายกันพอดี อีกอย่างหน้าตายังสิ้นสภาพอีก หมอถ้าหากทำได้ก็ช่วยลงมือรักษาที ถ้าหากทำไม่ได้แล้วก็ขอให้ออกไปด้วย แล้วข้าจะส่งเงินให้ โชเยาเอ๋อตอนนี้ร่างกายอยู่ในช่วงวิกฤตอันตราย ประการแรกความดันโลหิตของนางสูงมาก หลอดเลือดน่าจะถึงขีดจำกัดแล้ว ระเบิดก็พร้อมจะจุดได้ทุกเมื่อ หากเส้นเลือดแตกก็จะทำให้เลือดนั้นไหลในสมองอย่างรุนแรง หลีกเลี่ยงความดันโลหิตที่จะระเบิดออกแทบไม่ได้ อีกอย่างในหัวของนางก็ยังมีเลือดคั่งอยู่เต็มไปหมด ทั้งยังกดไปที่ส่วนประสาทในสมอง เป็นเหตุผลว่าทำไมนางจะลุกขึ้นก็รู้สึกราวกับบ้านหมุน แต่ว่าข้ารักษาได้ ท่านปู่เส้นหลังวันนี้จะใช้ทักษะการรักษาผ่าตัดที่บ้าคลั่งให้ดูเอง เซียนเซียนจุดธูปหน่อยข้าต้องการความสงบ นายท่านหมอรักษาได้แต่จำเป็นต้องจุดธูปสลบเสียก่อน อีกอย่างในเวลานี้ที่เรือนฝ่ายในปราสาทเมืองหนูโจ อ้า นางตัวน้อยข้าให้เจ้าทำเรื่องนั้นเจ้าทำแล้วหรือยัง ทำแล้วทำแล้ว แต่กลิ่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ข้ารู้ว่าเจ้ามีเหตุผล แต่กลิ่นนั่นน่ะข้าใช้เงินไปจำนวนมากกว่าจะได้มันมาสรรพคุณทางยาค่อนข้างรุนแรงอยู่แล้ว รอที่โชเหยาเอ๋อหลับไปแล้วก็ข้าจะตอบแทนเจ้าแน่นอน นายน้อยคือท่านยังนับข้าเป็นนางสนมน้อยของท่านอยู่หรือไม่ ฮ่าฮ่านับสิแน่นอนว่านับนางผู้หญิงตัวน้อย พ่อแม่ แม่ตื่นสิข้ากลัว ลูกสาวพ่อขาลู่ฉี ฮ่าฮ่าที่นี่มีสาวน้อยด้วยแฮะ ไม่เลวเลย เชื่อฟังดีๆซะ อย่านะ เกิดอะไรขึ้นนี่มันอะไรกันศัตรูบุกงั้นหรือ นะนี่มันเทพธิดาสังหารโชเหยาเอ๋อหนีเร็วเข้า อ้า ขึ้นมาบนเรือข้าสิ สำหรับสตรีที่อยู่กับโชเยาเอ๋อนางมักจะช่วยเหลือจนตัวนางกลายเป็นเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์ ลู่ฉีคิดอยากจะจับแสงของโชเยาเอ๋อปีนออกจากขุบเหวที่มืดมิดหลังจากเสียพ่อเสียแม่ของนางไปนางก็คิดอยากจะชุบชีวิตขึ้นมาใหม่นางอยากจะเป็นสมาชิกครอบครัวของโชเยาเอ๋อหรือก็คือกลายเป็นน้องสาวแท้ๆของนาง แต่ว่าหลังจากผ่านไปนางก็หลับรู้ว่าโชเยาเอ๋อนั้นอยู่ไกลเกินเอื้อมสตรีใจบุญที่ดูโหดเหี้ยมที่สุดนางจะปกป้องผู้หญิงที่ดูอ่อนแอยากจนแทบทุกคนไม่สนใจอารมณ์ใดๆหรือใครทั้งนั้น หลังจากรู้ซึ้งแล้วลู่ฉีก็รู้สึกเศร้าหมองและรู้สึกผิดหวังชอบกลหากติดตามเรื่องนี้มากเกินไปก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีแต่ก็รู้สึกคับแค้นไม่พอใจ หลังจากนั้นลู่ฉีก็ได้มาพบกับโซเซียวโซเซียวมีท่าทีที่ดูโหดร้ายกับนางบทขยี้เสียยิ่งกว่าให้นางตายทั้งเป็น แต่นางเองก็ติดใจเช่นนี้เหมือนกันอีกอย่างในใจก็มีความหวังขึ้นเรื่อยๆ บางทีนางอาจจะมีโอกาสได้กลายเป็นหนึ่งในเมียของเจ้าเมืองหนูโฉก็ได้ นายน้อยทำไมท่านถึงมีรสนิยมรุนแรงขนาดนั้นกัน ฮ่าฮ่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าเจอแบบนี้นี่ ซูซูอายุตั้ง36กว่าปีแล้วอีกอย่างยังมีลูกตั้ง2คนท่านก็ยังชอบนอนกับนางด้วยเหรอ ข้าเตะท้องนางไม่ได้งั้นหรือ ไม่เป็นไรนางก็ถูกนายน้อยฆ่าไปแล้วนี่ ฆ่านางหรือข้าไม่ได้ฆ่านางเสียหน่อย นายน้อยต่อหน้าข้าท่านไม่จำเป็นต้องปิดบังก็ได้นี่ ข้าผิดไปแล้วข้าพูดผิดไปนายท่านอย่าโกรธเลยนะ ฮ่าฮ่า นางสารเลวเจ้าฟังข้าให้ดีอย่าได้ทำตัวต่อหน้าข้าแบบนี้อีกอย่าได้ทำตัวทดสอบต่อหน้าข้าเช่นนี้ด้วย ข้ามีเหลือจะกล้ายอมรับว่าข้าฆ่าคนข้าไม่มีทางบอกเรื่องนี้ให้เจ้ารับรู้หรอก ข้าผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้ว เจ้าบอกว่าซูซูตายแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีคนวางยาพิษในตัวโชเหยาเอ๋อด้วยเกลือ และผู้วางยาพิษคือแม่ครัวซูซู เมื่อโชเหยาเอ๋อส่งคนไปจับนาง บ้านของนางก็ได้ถูกเผา กลายเป็นเถ้าถ่านไปนานแล้วด้วย เจ้าว่าอะไรเนาะ